สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเข้าสวนสละคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินก๋วยจั๊บนะคะ ก็เลยแวะเข้ามาในสวนสละ พอดีป้าเพิ่นบ่ว่าง ว่าเข้าไปเองเลยนางว่าซั้น ไปตัดเอาโลดว่าซั้น ก็เลยพากันมานะคะพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันสิมีบ่นะคะ มันสิพอได้ตัดบ่ เพราะว่าป้าเพิ่นก็ตัดไปขายหลายแหน่นะคะ มีคนมาสั่งหลายเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาเบิ่ง สิพาไปเบิ่งพันธุ์งามวงศ์ค่ะพี่น้อง กับพันธุ์สุมาลีนะคะ นี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่ง นี่ม้วนนี่ยังน้อยๆ อยู่เด้อค่ะ นี่ สีมันยังเข้มอยู่ อันนี้ยังตัดบ่ได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พันธุ์สุมาลีค่ะพี่น้อง หน่วย อันนี้ม้วนนี่แดงแล้วค่ะ แต่ว่ายังตัดบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันบ่ทันหวานค่ะ เป็นซิมเบิ่งก็บ่ทันหวานปานใด นี่ค่ะ สีงามงามพี่น้อง หน่วยน้อยๆ สั้นๆ แต่เม็ดข้างในเพิ่นสิใหญ่ๆ แหน่ดอกค่ะ อันนี้ก็ยังตัดบ่ได้พี่น้อง ยังน้อยอยู่ ก็สิมีพวงใดที่เพิ่นออกก่อน มันก็สิเริ่มสุก เริ่มใกล้สิพอตัดนะคะ นี่ค่ะ สีน้ำตาล สีเข้มๆ นี่คือยังอ่อนๆ อยู่ค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่ง เฮาสิพาไปเบิ่งพุ้นนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แนมเบิ่งสีก็สิฮู้นะคะ อันนี้ดกดกค่ะพี่น้อง
ตัดเอาอยู่
ม้วนใดอันนี้เนี่ยก็ตัดออกไปแหน่นะคะ ก็สิบ่มี แต่ว่าต้นใดที่อันนี้เนี่ยก็ยังดกแหน่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ สีเพิ่นแตกต่างกันค่ะพี่น้อง แนมเบิ่งก็สิฮู้นะคะ สำหรับผู้มักสละนี่ก็สิมักกินนะคะ เห็นจั่งซี้ก็สิออนซอนนะคะ แต่ผู้บ่มักกินนี่ เพิ่นก็ว่ากินยากว่าซั้น บ่มัก ขนก็หลาย หนามก็หลายว่าซั้น เดี๋ยวสิมาชิมให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เขาว่าตัดสละนี่ ปอกก็ต้องปอกทางก้นค่ะ จั่งปอกง่ายค่ะ มันก็แม่นความเพิ่นอยู่เด้อค่ะ แต่ในเม็ดหนึ่ง สมมุติว่าหน่วยหนึ่งนี่เนาะ มีสองเม็ดสามเม็ด สิมีอยู่เม็ดหนึ่งที่หวานกว่าหมู่ค่ะ หน่วยใหญ่ แต่ว่าให้กินสละนี่บ่ต้องเลือกหน่วยใหญ่นะคะ เลือกหน่วยที่มีเม็ดเดียวค่ะ มันสิหวาน สิเต็มที่นะคะ แต่ว่าคนส่วนมากเราเลือกเม็ด เราก็สิเลือกเม็ดใหญ่ๆ เนาะค่ะ ก็สิมีอยู่หั้นสามเม็ดนะคะ บัดทีนี้ สองเม็ดก็มีนะคะ สวนอยู่นี่เพิ่นก็เปิดให้กินแล้วนะคะ ถ้าไผมีเวลามา ถ้าเข้ามาจั่งซี้ก็กินได้เลยนะคะ ทั้งตัดทั้งกินได้เลยค่ะ ถ้าม้วนใดที่กะว่าอันนี้ เฮาก็ชิมก่อนนะคะ ก็ได้ พันธุ์งามวงศ์นี่เหมาะสำหรับการเฮ็ดสละลอยแก้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเม็ดข้างในเพิ่นสิบ่ใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสุมาลีนี่เม็ดข้างในมันจะใหญ่ มันสิบ่เหมาะกับการเฮ็ดลอยแก้ว สุมาลีสิเหมาะกับการกินสุกธรรมดานะคะ กินซื่อๆ หวานสิหวานแฮงนะคะ หวานบ่แม่นหวานจืดนะคะ หวานมีรสชาติหวานนะคะ ตัดเปรี้ยวนิดนึงค่ะ สุมาลี ถ้าเวลามันสุกดีๆ นะคะ อันนี้ก็เทิงกินเทิงเลาะว่าสิตัดนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ดอกค่ะ มาเบิ่งซื่อ บ่เป็นตาตัดก็บ่อยากตัดนะคะ อันอยู่หั้นใส่ถุงไว้ เขาเจ้าก็ซื้อผู้ละถุง ผู้ละโล 2 โลเด้อค่ะ ผู้เพิ่นเคยกินเคยมาเพิ่นก็มาซื้อนะคะ อยู่นี่เพิ่นจะขายโลละ 50 บาทเด้อค่ะ ก็พอกินอยู่ค่ะ ลางเทื่อก็แถม ลางเทื่อก็มากินจนอิ่มก็จั่งซื้อนะคะ เพราะว่าร้านป้ามันก็สิขายก๋วยจั๊บนำนะคะ ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว
ไปค่ะพี่น้อง
คนก็สิมาแวะกินดีตั่วค่ะ มาดู๋จนฮู้ เพิ่นจนปล่อยมาเอง อันนี้พันธุ์สุมาลีค่ะพี่น้อง เบิ่งหน่วยงามงามค่ะ เป็นตาออนซอน ตาออนซอนบ่พี่น้องว่า แต่เวลาไปจับนี่เบิ่งแหน่เด้อค่ะ หนาม หนามอยู่ต้นมัน คันปักนี่ปวดปวดค่ะ เดี๋ยวสิไปแกะให้เบิ่งค่ะ มันพอกินหรือยัง แต่สีก็สิพอหวานแหน่ล่ะค่ะ แต่ว่าอาจสิบ่พอตัดนะคะ สิบ่หวานแรงนะ แต่ว่าหน้าร้อนร้อน ไผเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ นี่เฮ็ดสละลอยแก้วนะคะ กินก็สิแซ่บเด้อค่ะ สิหวานสิชื่นใจเนาะ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็ทางออกค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาออกเมือละค่ะ สรุปแล้วก็บ่ได้ตัดค่ะ ตัดไปหน่อยหนึ่ง
ถ่ายไกลๆ
ค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันดอกนะคะ ดอกเขาสิเป็นแบบประมาณนี้นะคะ อันต้นนี้กำลังออกดอกใหม่ค่ะ
ทางพี้ติเห็น ข้างบนบ่เห็น
สวนอยู่นี่เพิ่นปลูกแบบอินทรีย์ชีวภาพนะคะ แบบปลอดสาร แต่ว่าสละเพิ่นหวานหวานค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลี้ยงงัวนำ ใส่ขี้งัวขี้หยังนะคะ ม่วนบางอันเพิ่นก็บ่ออกดอกเด้อค่ะ บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยังเนาะ ออกดอกก็บ่ติดบ่จับนะคะพี่น้อง น้ำบ่พอมั้ง มันแล้งหลายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวนะคะ บัดทีนี้ สิออกจากสวนแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ